โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์นะครับ Indicator นะฮะต้องบอกว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงซีรีส์น่าจะ EP 6 แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ FVG ไม่ต้องเสียเวลาตีนะครับ แต่ว่าวันนี้เอา Indicator มาให้ดู และที่สำคัญต้องบอกอีกเหมือนเดิมเลย ผมไม่ได้ทำซีรีส์ Indicator ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมาใช้ Indicator นะ ไม่ใช่ แล้วก็จะไม่ได้บอกว่า Indicator ไม่ดี แต่แค่บอกว่าวันนี้ถ้าคุณใช้กราฟเปล่าที่ผมสอนเชื่อมกับ indicator ตัวที่ผมกำลังจะสอน หรือไม่ว่าตัวไหนก็ตามแต่ indicator ตัวนั้นก็อาจจะมีชีวิตขึ้นมาหรือ win rate จะสูงขึ้นทันที ถ้าดีที่สุดหรือความเป็นไปได้ที่มากที่สุดที่ผมต้องการคือคุณอาจจะไม่ได้ใช้ indicator ตัวนั้นๆอีกต่อไปจะกลายเป็นกราฟเปล่านะครับอ่ะผมขออนุญาตพาทุกคนนะ เข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ วันนี้เราจะได้เรียน FVG นะครับ เคยได้ยินไหมต้องบอกว่าได้ยินแหละ ใช้กันเนาะทั้งมือใหม่มือเก่าใช้ทั่วสารทิศนะครับ เพราะว่า FVG ต้องถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสากลละกันเนาะคือคนมันใช้เยอะมากนะครับ ซึ่งตอนเริ่มเทรดใหม่ๆผมก็เคยใช้นะครับ แต่ไม่ถูกจริตละกันเนาะนะครับอ่ะมาดูนะครับเราพิมพ์คำว่า FVG FVG เนี่ย ซึ่งถ้าเป็น indicator ตัวดีๆ ที่ผมรู้จักที่ตั้งแต่ตอนเด็กๆกับผมเคยใช้มา มันจะมีอยู่ 2 ตัว แต่วันนี้เราเรียนตัวแรกก่อนนะครับ เราเรียนตัวแรกคือตัว standard นะครับของคุณน่าจะอ่านว่าไม่เนพิวก็นีพริวแซมนะครับ เอาตัวนี้นะ คลิกเลย ปั้ง คลิกไป FVG เนี่ยนะครับ มันจะเป็นโซนแบบนี้ที่ขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนง่ายๆ โซนเนี่ยจะมีอยู่ 2 สีใช่ไหม สีแดงกับสีเขียว ถูกต้องไหมสีเขียวเอาไว้ buy เข้าโซนแดงเอาไว้ sell นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นคือเนี่ยพอเราเจอเขียวแล้วแดงไง เราจะเทรดยังไง ใช้ indicator ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เพราะผมจะเอากราฟเปล่าเข้าไปนะครับผมขออนุญาตทำการ backtest กลับไปเลยเอาตัว EU นี่แหละนะครับ ทุกคนนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับอ่ะ ทุกคนเห็นไหมครับว่า FVG เนี่ยเวลาที่มันลงมานะครับ ทุกคนรู้จักหลักการที่มันตีอยู่แล้วเนาะมันตีจากไส้เทียนเดิมเชื่อมกับ เนี่ยฮะเชื่อมกับไส้เทียนที่3นะครับมันเรียกว่า 1 2 3 เชื่อมนะครับใครที่เรียนมาไม่รู้ว่าเคยเรียนแบบผมไหมผมเรียน 1 2 3 เชื่อมมานะครับนะฮะแล้วก็ทุกคนจะเห็นนะว่า FVG จะเกิดขึ้นถ้ากราฟลงมาแตะเนี่ยนะครับมันอาจจะ ดันขึ้นนะครับ FVG เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรครับ ถูกสร้างมาเพื่อหนีจาก liquidity sweep โอเคไหมเวลาที่มันหลุดแนวรับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมี FVG ช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยหรือไม่มีแนวรับอยู่แต่ว่ามี FVG ให้เข้านะครับมันจะมาอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ แต่วันนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยเราจะใช้ indicator ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง คำตอบง่ายๆ ทุกคนเรียนแนวรับแนวต้านสิ่งที่ผมสอนมาแล้วใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นครับ FVG ที่แข็งแรงที่สุดที่เราจะเรียนกันคือ FVG ที่อยู่หลังแท่งคู่ของผม จบแค่นั้นเองแต่ให้ดูก่อนนะ เวลาที่มันลงมาแตะ FVG มันก็มีโอกาสดันขึ้น ให้ดูพฤติกรรมธรรมชาติก่อนนะครับเนี่ยเห็น FVG ตรงนี้ไหมเล็กๆเนี่ยเวลาที่มันลงมาแตะเนี่ยคนก็จะมา buy กัน ดูนะ นะครับให้ดูว่ามันมีการเนี่ยลงมาเนี่ย FVG เห็นไหมมันไม่แตะนะแต่มันมีโอกาสดันขึ้นก่อนนะครับแต่เห็นไหมว่ามันก็จะขึ้นสีแดงสีเขียวสีอะไร เราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นสีไหน เราก็จะต้องดูตามเทรนด์ผมขออนุญาตไปดูที่ M15 แล้วกัน จะได้เห็นเยอะๆ FVG แยะๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเราก็ไม่เข้ารอ FVG เกิดขึ้น ดูนะเนี่ย FVG เนี่ยเห็นไหมเห็นสีนี้ไหมพอมันแตะ FVG แล้วมันขึ้นไหมขึ้นเห็นไหมคนเล่น FVG เขาจะได้จังหวะแบบนี้ถูกต้องไหม SL อยู่หลัง FVG ก็ได้นะครับมาดูต่อ ถ้าลงมาเนี่ยโซนนี้ FVG หมดเลยเห็นไหมแต่ปรากฏว่าเราเข้าเนี่ย มันก็ดันนะครับทำให้ FVG มันบีบลงมาแต่เราเห็นตรงนี้ FVG ไหมเราลองมาตั้งซิว่า FVG จะเอาตรงนี้อยู่หรือเปล่า ลงมาเลยครับ เอาไม่อยู่เพราะอะไร จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า FVG อ่ะมันไม่ได้ผล แต่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คุณเนี่ยเรียนแค่ FVG นะคุณเรียน indicator ตัวไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้ คุณจะต้องเข้าใจราคาเปิดราคาปิดของแท่ง day ไอเนี่ยผม เดาได้เลยว่าแท่ง day มันปิด แค่นั้นเองแท่ง day มันปิด มันก็เลยทำการลากลงมาแต่จริงมันคือเทรนขาขึ้นก่อน นะครับมาดูต่อ นะครับ มาดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมตอนนี้ผมยังไม่เอากราฟเปล่าผมเชื่อมนะเนี่ย FVG อยู่นี่เรามา sell ซิตอนนี้มันเป็นเทรนขาอะไรครับ เป็นเทรนขาขึ้นแต่ว่า FVG บอกเรา sell ซิว่าจะได้ผลไหม พุ่งไปเลยแพ้แล้ว นะครับแพ้แล้วทำไมถึงแพ้ครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากที่คุณเนี่ยไปเรียน indicator มาแล้วคุณเอามาใช้เลย โดยที่เชื่อมั่นในตัว indicator อย่างเดียว ยังไงก็ไม่รอด เพราะอะไรครับ เพราะการที่คุณจะใช้ indicator เนี่ยให้ได้ผลมากที่สุด คุณจะต้องเข้าใจโครงสร้างของตลาด และต้องเข้าใจเทรนด์ อย่างเช่นตอนนี้ เป็นเทรนด์อะไร มันเป็นเทรนด์ขาขึ้น ง่ายๆ สบายๆเลย เมื่อมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะ ขออภัยนะฮะ <laughs> กินอะไรฮะตอนนี้นะฮะ เมื่อมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะ สิ่งที่เราจะต้องเล่นคือมันมีสีแดงกับสีเขียว ทุกคนจะต้องเล่นสีเขียวเท่านั้นคือเทรนด์ขาขึ้นจบ สีแดงไม่ต้องเล่น เห็นไหม เห็นไหมพวกเกียร์ FVG สีเขียวเราแพ้ก็จริงครับ แต่ถ้ายังยืนยันเล่นสีเขียวอีกก็ยังชนะ อันดับแรกต้องรู้ด้วยเทรนด์อ่ะสีเขียวอย่างเงี้ย ลงมาเนี่ย อย่างเงี้ย เราจะมีโอกาสชนะมากกว่าสีแดง เพราะอะไรครับ เห็นไหมสมมตินะว่าผมได้แล้วดันขึ้นทันทีไหมดันขึ้นทันที เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องเล่นตามเทรนด์ไม่ว่าจะเป็น FVG หรืออะไรก็ตามแต่คุณจะต้องเล่นตามเทรนด์เนี่ยตอนนี้ถูกดันขึ้นมาเมื่อกี้เห็นสีแดงที่มันโผล่ไหมแล้วมันดึงออก เพราะมันสู้เทรนเราไม่ได้เห็นไหมเริ่มจะกลับมาชนะแล้ว เห็นไหมเริ่มเชื่อมแล้วนะผมเริ่มเชื่อมกราฟเปล่าให้กับทุกคนแล้วนะเนี่ย FVG โผล่มาชน TP ไหมชน TP ถ้ามันลงมาตรงนี้เราเล่นได้ไหม เนี่ยเล่นได้ไหมเนี่ยในโซน FVG เนี่ยมันเข้าได้แล้วส่วนใหญ่เขาจะเอา SL ไว้หลัง FVG แล้วมาดูว่าจะได้ผลไหมจากที่เราเล่นเมื่อกี้นี้เราไม่รู้ว่าเล่นเทรนอะไรเห็นไหมขึ้นต่อไหมขึ้นต่อนะครับแต่ไม่ได้แตะโซน FVG ได้เห็นตรงนี้ไหม เมื่อกี้ถ้าเราเข้า FVG โผล่เรา buy ตรงนี้มาดูต่อ กราฟกดตัวครับแต่มี FVG ใช่ไหม ดูเนี้ยกดตัวช่างมันครับแต่เรารู้แล้วว่าเทรนคือเทรนขาขึ้นดันขึ้นไหม โอ้โหจนเกิดเหตุการณ์นี้แต่ทุกคนเห็นไหมว่ามันดันขึ้นเกือบชน TP แต่ว่าไม่จบแค่นั้นเองแต่เห็นชัดไหมครับว่าเป็นเทรนขาขึ้นแล้วที่สำคัญพอมันร่วงลงมาแบบนี้อ่ะออเดอร์นี้แพ้ คำถามลงมาขนาดนี้แล้วมี FVG อยู่ตรงนี้เป็นสีเขียวเข้าได้ไหมเข้าได้เพราะมันเป็นอะไรเพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่มาดูซิกดปุ๊บก็มีโอกาสดันขึ้นต่อ นะฮะโอ้โหไม่ดันฮะจนกดตัวลงมาแบบนี้คำถามพอกดตัวลงมาแบบนี้เราต้องเล่นสีอะไรครับยังคงต้องเล่นสีเขียวอยู่นะครับไม่ควรเล่นสีอะไรครับสีแดงเพราะอะไรเพราะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับ มาดูซิเห็นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม ยังขึ้นต่อไหม ขึ้นต่อกับชน TP มาดูต่อฮะชน TP ไหมชนในขณะที่กราฟลงมาแน่นอนครับ เนี่ยอย่างเงี้ยโชคดีที่เราถือฝั่ง buy เอ้ยโชคดีที่เราถือฝั่ง buy นะครับเราเลยไม่โดน spread นะเพราะอะไรครับเพราะไอ้ราคา ask หรือเปล่ามันอยู่ข้างบน มา slippage มันปั่นได้แค่ข้างล่างข้างล่างเอ้ยมันปั่นได้แค่ข้างบนข้างล่างมันปั่นไม่ได้เนี่ยรอด อันเนี้ยรอดเห็นไหมยังกลับไปชน TP ได้ในขณะที่มันมีสีแดงโผล่ขึ้นมาคำถามคนที่ใช้ indicator pure ๆหรือไม่ได้ศึกษาอะไรเขาบอกว่าเฮ้ย you ใช้ indicator เฮ้ย you เอาตัวนี้ไปใช้แล้วไม่ได้ศึกษาแนวโน้มของตลาดไม่ได้ศึกษา market structure ไม่เข้าใจโครงสร้างมันจริงๆแล้วก็จะมาโทษว่า indicator ตัวนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถามว่ามันมีไหม indicator ตัวบางตัวที่มันเข้าใจยากจริงๆที่ไม่ว่าจะทำยังไง market structure ก็เชื่อมันไม่ได้ก็มีแต่ส่วนใหญ่เขาคัดกรองมาแล้วก็ไม่ต้องห่วง มันก็มี indicator ที่พิสดารอย่างนั้นจริงๆเพราะส่วนใหญ่เขาผลิต indicator มานอกจากจะให้คนจริงๆก็มีการที่ทำเป็น business ก็เหมือนกันก็ทำมาขายๆไปอ่ะก็มีเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราเข้าใจ market structure เนี่ยเมื่อกี้ทุกคนถูกหลอกมากี่ครั้งแล้วแต่ทุกคนยังเชื่อว่าเป็นขาขึ้นและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นตามกราฟเปล่าผมทุกคนจะได้ออเดอร์ชุดนี้จาก time frame 1ชั่วโมง อันเนี้ย15นาทีทุกคนจะรู้เลย1ชั่วโมงเปิดเข้ามาทุกคนจะได้นะครับ <coughs> มาดูต่อชน TP ไปแล้วใช่ไหมแล้ว FVG พวกนี้เข้าได้ไหมเข้าได้เพราะมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ โอเคไหมยังเป็นเทรนขาขึ้นลงมาเนี่ยก็เล่นขาขึ้นเห็นไหมตรงเนี้ยโอ้โหเห็นไหมดีดกลับอ่ะเนี่ยเห็นไหมเข้าโซน FVG เห็นไหมครับตรงเนี้ยบางคนเข้าเนี่ย ชนะไหม ชนะจากที่เราแพ้แพ้แพ้มาตอนแรกเห็นไหมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยน logic แล้วว่าเฮ้ยเราเข้าใจแล้ว 1 เข้าใจเทรนด์2เข้าใจแล้วเราต้องเล่นตามอะไรครับ ตามที่ FVG บอกที่มันเป็นสีอะไรสีเขียว เราไม่ควรเล่นสีตรงกันข้าม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมสอน SMC ถูกต้องไหม SMC ก็เหมือนกันแค่คุณรู้สีว่าต้องเล่นสีอะไร ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแล้ว นะครับชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะมาดูต่อ และคำถามคือมันก็จะมีการทะลุลงมาอย่างนี้ เอากราฟเปล่าเรามาเสริมครับ กราฟเปล่าเราคืออะไร เราจะเข้าซื้อหลังจาก FVG ที่อยู่ต่ำกว่าไอ้นี่เท่านั้น รับสำคัญนี้เท่านั้น เห็นไหมทำไม FVG นี้แข็ง เพราะมันอยู่ต่ำกว่ารับสำคัญที่ผมสอนทุกคนคือกราฟเปล่า อ่ะ เราลองมาใช้ครับ Time frame 15 นาทีนะ ตอนนี้ไม่มี FVG นะ แต่ถ้าเข้ากราฟเปล่าผมชน TP ยัง ชนไปแล้วนะครับ ชนไปแล้วนะครับ มาดูต่อครับ เนี่ยนี่คือ FVG นะครับ เห็นไหมพอมันกดตัวลงมันก็หายครับ จะเอายังไงกับมันนะฮะ indicator พวกนี้เวลาที่มันผิดทำมันก็แค่ลบออกแต่เราต้องเข้าใจว่าโครงสร้างตัวนี้เป็นเทรนอะไรขาขึ้นอ่ะทุกคนครับเห็นกราฟทะลุลงมาไหม FVG ตัวนี้แข็งแรงหรือไม่คำตอบคือ FVG นี้แข็งแรงต่อให้ไอ้แท่งนี้ลงมาอย่างแรงก็ตามแต่ FVG นี้แข็งแรงเพราะอะไร เพราะอยู่หลังรับ 1 รับ 2 มีตัวดึงเนี่ยถึง 2 ตัว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสามารถเข้าได้ ผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะ มาดูครับ ผมอาจจะแพ้ก็ได้ มาดูต่อ ทุบลงมาครับ แต่ทุกคนเห็นไหมว่าออเดอร์นี้แพ้ผมเนี่ย ถูกดันขึ้นไปเกือบชนทีไหม ชนครับ เพราะฉะนั้นไอตัวโครงสร้างเนี้ยแข็งแรงไหมแข็งแรงอ่ะแล้วสุดท้ายครับ เกิดตัวนี้ขึ้นมา ทุกคนเห็นไหมเกิด FVG ที่เป็นสีแดงมา เรามาดูซิว่ามันกดตัวลงจริงไหม ตอนนี้ยังดูไม่ออก ยังต้องเล่นหน้า buy อยู่ ถ้าเป็นตัวผมเอง เรามาดูซิ FVG อยู่นี่ สามารถเข้าซื้อได้ไหม เข้าซื้อได้เนี่ย FVG อยู่เนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ย เห็นไหมอีกนิดเดียวเนี่ย แป๊บหนึ่ง เนี่ยเข้าโซน FVG เนี่ยเข้าโซน FVG เห็นไหมแตะแล้วดีดขึ้นทันทีเห็นไหมครับFVG ที่อยู่หลังรับสำคัญเนี่ยเห็นไหม พวกเนี้ยคีย์แพงปะ จะมีอานุภาพค่อนข้างสูง อ่ะลงมายังถามลงมาคำถามเล่นได้เหมือนเดิมไหม เล่นได้เหมือนเดิมครับเล่น sell เอ้ยเล่น buy ได้เหมือนเดิมเนี่ยทุบมาเนี่ยไม่รู้ดีดขึ้นหรือยังอ่ะเรามาดูซิว่าดีดขึ้นจริงไหม ไม่จริงฮะแต่คำถามยังเล่นได้ไหม FVG เล่นได้แต่ FVG อยู่นี่เราก็ต้องรอครับอันนี้คือเล่นสวนเทรนชัดเจนนะแต่เรามาดูนะว่ามันจะเอาอยู่ไหม นะครับ ดูนะกดตัวลงมาก่อนนะครับ จนเกิดเหตุการณ์นี้ครับตอนนี้เจ้าบังคับหน้า sell เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรเรารู้แล้วเอากราฟเปล่ามาเชื่อมเราต้องเข้าโซน FVG ที่มันอยู่อะไรครับ อยู่หลังต้านเนี่ยอยู่หลังต้านตรงนี้เราก็รอ sell ที่ข้างบนตอนนี้เราไม่มี FVG เราก็ไม่เข้า คำถามคือสีเขียวตอนนี้เล่นไหม สีเขียวตรงนี้เล่นไหมคำตอบคือเล่นได้เพราะตอนนี้เจ้ามาเล่นหน้า buy อีกทีหนึ่งละเราเล่น time frame เล็กมันก็จะกลับหน้าอย่างเงี้ยเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสีแดงด้านบนไม่ต้องเล่น เล่นสีนี้ครับ มาดูนะล่วงลงมาฮะเดี๋ยวดันขึ้นต่อนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวมีดันขึ้นต่อ กดตัวลงมาครับไม่ขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะตอนนี้ถ้ากราฟไม่ขึ้นอย่างที่เราคิดครับสิ่งที่ต้องทำเราต้องไปเช็คที่ time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันผิดปกติแล้วถูกต้องไหมมันผิดปกติเราต้องลบออกครับ เรามาดูครับเรามาแก้สถานการณ์ให้ดีขึ้นโดยการเช็คแค่4ชั่วโมงพอ 19361 19อันนี้ย่อตัวลงมาเนาะ เราดูแล้วครับว่าตอนนี้4ชั่วโมงคือการลงไม่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนนี้จะต้องเล่นหน้า buy ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้น15นาทีเนี่ยมาที่เดิมครับเหมือนเดิมตรงนี้การลงมาแบบนี้คือการลงที่ไม่จริงเพราะฉะนั้นเรารอเล่น FVG พวกนี้ได้ไหม ได้ไม่มีปัญหานะครับนี่ตรงนี้นะ นี่ไม่มีครับเราก็รอเล่นครับ178จุดต่อ178จุดนะลงมาแตะปุ๊บเดี๋ยวก็มีดันขึ้นแล้วเราก็มีออเดอร์อีกตรงนี้ ถามว่าเราสวนปัจจุบันไหมเราสวนปัจจุบันนะ เราสวนปัจจุบันอยู่แต่มันก็จะเล่นได้นะครับตรงนี้มาดูต่อ ดันขึ้นไหม ดันขึ้นไหมชน TP ไหมชนเพราะอะไรครับเพราะเทรนหลักคือเทรนขาขึ้นอยู่ตามที่เราคิดจริงๆแต่มันแค่ดันลงมาอย่างแรงแค่นั้นเห็นไหมตรงเนี้ยดันขึ้นเกือบได้ออเดอร์นี้อีกอันนี้ชนมาแล้วเราดูแล้วเทรนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นสบายๆเรามาดูต่อ FVG ตรงเนี้ยแข็งแรงไหมแข็งเพราะอยู่ใต้รับสำคัญตรงนี้ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเข้าได้ ตรงเนี้ยเข้าได้ เรามาดูต่อ 91 ต่อ 91 95เท่าไหร่ทุกคน95 45ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เล่นมุกเล่นมุก เห็นไหมตรงนี้เราไม่เข้านะเพราะอะไรครับเพราะ FVG ยังไม่เกิดถ้าเล่นตาม indicator นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าตามกราฟเปล่าผมเข้าไปแล้วเพราะมันจะดันขึ้น นะครับมาดูนะ จะเกิด FVG ไหมไม่เกิดครับ นะ FVG เกิดแล้วแต่คำถาม FVG เนี้ยแข็งไหม คำตอบคือไม่แข็งครับเพราะมันอยู่ข้างบน เหนืออะไรครับเหนือรับสำคัญเพราะฉะนั้นเราไม่เล่น เนี่ยไอ้พวกนี้แข็งไหมพวกนี้ไม่แข็งครับถึงแม้จะใช้ได้แต่ไม่แข็งนะ พวกนี้มันไม่แข็งแรงนะครับเนี่ยพอมันลงมามันก็ลบทิ้งนะครับดูนะ เดี๋ยวมันก็ลบทิ้งนะตรงนี้ไม่แข็งนะ ไม่แข็งนะดันขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้แข็งนะครับแต่แค่มันมีปฏิกิริยาการดันขึ้นจากอะไรน่าจะเป็น time frame เล็ก นะครับเรามาดูซิคำถามถ้ามันลงมา FVG นี้จากที่ไม่แข็งแรงตอนนี้ FVG ยังมี area มันอะพื้นที่อะอยู่ต่ำกว่าแล้วสำคัญตรงนี้แข็งไหมแข็งนะครับนี่เล่น time frame 15 นาทีให้ดูเลย นะครับ เนี่ยไป buy ตรงนี้มีโอกาสเจ๊งได้ เราไม่ต้องเข้า นะครับเว้นแต่ชำนาญการเราเข้าข้างล่างนะครับ ชำนาญการหมายความว่าไงอ่าน time frame ออกอ่าน time frame ได้รับสำคัญตรงนี้ได้นะครับรับสำคัญตรงนี้ได้เพราะมี FVG อยู่ข้างในเห็นไหมมันอยู่ต่ำกว่านะครับมีโอกาสดันขึ้นนะครับ เห็นไหม FVG จะมีความแข็งเนี่ยลงมาเนี่ยติด FVG อยู่ นะครับ ลงมาโอ้โหดันโดนตรงนี้เรานะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่คือเข้าอีกทีหนึ่งตรงนี้ FVG นี้ก็มีอยู่หลังรับสำคัญเหมือนกันแข็ง นะครับแข็งแรงอ่ะดูนะติด FVG แล้วครับดันขึ้นปะ นะครับดันขึ้นไหมแรงไหม ดันขึ้นอย่างแรงนะครับออเดอร์นี้แพ้แล้วแต่ FVG นี้ยังสู้อยู่ตรงนี้เราสามารถขยายตามเทรนด์ใหญ่ได้เลยนะแบบนี้แล้วเห็นสีแดงไหมสีแดงนี้เราก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ FVG หลังรับเห็นไหมชนไหมชน TP พอชน TP เสร็จปุ๊บอ่ะ FVG นี้อยู่ในรับสำคัญไหมอ่ะรับสำคัญอยู่ข้างในหรืออยู่ต่ำกว่าก็จะแข็งเนี่ย ซึ่งตรงนี้ยิ่งแข็งเพราะอะไรเพราะอยู่ต่ำกว่ารับนะครับอ่ะมาดู มีชนะมีแพ้เป็นเรื่องธรรมชาตินะเพราะผม backtest ให้ทุกคนดูนะผมไม่ได้เอาสไลด์มานะครับทุกคนนะ เนี่ยโหเห็นไหมลงมาเนี่ยแข็งมากนะครับ อันนี้ time frame 15 นาทีนะอันนี้คือ time frame 15 นาที นะครับ15 นาทีมันก็เลยดูแบบ ไม่มีความแข็งแรงที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเล่นแบบ time frame ใหญ่ขึ้นจะมีความแข็งแรงที่ชัดเจนเนี่ยตอนนี้เป็นรับที่สำคัญแล้วรอเล่น FVG ที่อยู่ข้างล่างครับ เนี่ย FVG เนี่ยแข็งไหมยัง นะครับยังไม่เกิดรับจริงๆนี่ FVG ตรงนี้ หรือจะเอาข้างล่างเลยตรงนี้ดีถ้ามันทุบลงมานะเราจะได้ FVG ที่แข็งเนี่ยทุบมาเห็นไหมแตะแล้วดันขึ้นเลยไหม แตะปุ๊บดันขึ้นเลยเพราะมันเป็น FVG ที่แข็งแรงมากที่อยู่ใต้รับสำคัญ นะครับ ผม เขาเรียกผมเก็บสถิติมาหมดแล้ว จึงเชื่อว่ากราฟเปล่าที่ผมทำสถิติมาค้นหามาฝึกฝนมา มันเชื่อมกับตัวไหนตัวนั้นก็จะมีชีวิตเพราะมันคือภาษากลาง ภาษากลางของกราฟ ภาษาหลักอะภาษาหลักของกราฟถ้าไหนแตกออกไปก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งแต่ผมเป็นภาษาหลักคือกราฟเปล่า นะครับอ่ะ พอเห็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามคือ FVG ยังอยู่ใช่ไหมใช่แล้วตัวนี้แข็งไหมก็แข็งเพราะว่ารับสำคัญเนี่ยมันมีอะไรครับมันอยู่ใน FVG ลงมาอีกรอบก็เล่นได้อีกรอบครับ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันดูเล่นได้ใช่ไหม ถ้าจะเล่นให้ดีในตรงเนี้ยทุกคนจะต้องย่อไปเล่น time frame เล็กเป็นผมผมไม่เข้าเพราะไม่แข็ง เพราะไม่แข็งแรงเนี่ยแต่ตรงเนี้ยเข้าได้ไหมตรงเนี้ยเข้าได้เลยถ้ามันลงมานะจะเกิดการดีดกลับ นะครับ ตรงเนี้ยปกติเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมกราฟเปล่าเรา TP ไปหลายรอบแล้วแต่เรากำลังพูดถึง FVG ตัวนี้นะครับ มาดูนะผมอยากให้มันกดตัวทำไมมันถึงไม่ลงล่ะเพราะมันติดรับสำคัญแล้วทุกคนเห็น FVG ตรงนี้ไหมทุกคนเข้าทุกคนถูกลากนะ เพราะมันไม่แข็งเพราะอะไรครับมันไม่ได้เกี่ยวพื้นที่กว้างหรือไม่กว้าง มันเกี่ยวแค่ว่า FVG คุณเนี่ยมีตัวสกังหรือตัวช่วยที่เป็นรับสำคัญแท่งคู่ผมไหมอ่ะทำไมเราถึงเลือกตัวนี้มากกว่าตัวข้างบนเพราะว่าตัวข้างล่างมันเป็น FVG ที่ต่ำกว่ารับสำคัญแค่นั้นเลย อยากให้มันทุบลงมาแรงๆ ตรง FVG นะครับ มันติดรับผมอยู่ตรงนี้ มันติดโซนเราอยู่ใช่ไหมใครที่เรียนกราฟเปล่าจากช่องผมเนี่ยมันติดโซนนี้ เห็นไหมแล้วแท่งต่อไปมีโอกาสเป็นสีเขียว ดูซิ เห็นไหมเป็นสีเขียวนะครับ ดันขึ้นเลยเกือบชน TP นะ ผมอยากให้มันลงมานะครับ ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใน 15 นาทีบังคับ sell แล้วนะ แต่เรามาดูซิว่า FVG ตรงนี้มันอยู่หลังรับสำคัญ มันจะแข็งอย่างที่เราโม้ไว้หรือเปล่า นะครับ เนี่ยได้ออเดอร์พอดีครับ มาดู FVG การทำงานดันขึ้นไหม พยายามลงแต่ลงไม่ได้ แล้วดันขึ้นไหมดันขึ้น เพราะอะไรครับ ดันขึ้นไหม ดันขึ้นไหม ชน TP ไหมชน TP เพราะอะไร เพราะ FVG อยู่ใต้ภาษาหลักของกราฟ ซึ่งเรียกว่ากราฟเปล่า เรียกว่ารับสำคัญ มันเชื่อมเข้าไป ตอนเนี้ย ตอนแรกไม่มีชีวิตเลย ตอนนี้เริ่มมีชีวิตและจับทางได้เลยใช่ไหม ใช่ อ่ะ พอมันลงมาคำถาม คุณจะใช้ FVG ตัวนี้ หรือตัวนี้ คำตอบคือคุณต้องใช้ตัวนี้ เพราะอะไร เพราะ FVG ตัวนี้ไม่ได้มีรับสำคัญคอยช่วยเหลือนะครับ ผมก็เลยรอตรงนี้ ถ้ามันลงมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ FVG เห็นไหม เมื่อกี้ขึ้นมามันใช้ไม่ได้ เห็นไหมครับ ถ้าจะใช้ได้ทุกคนจะต้องเจาะไปที่ time frame เล็กเห็นไหม ขึ้นมาก็หายไป เนี่ย FVG นี้จากที่ไม่แข็งแรงตอนนี้แข็งหรือยัง แข็งแรงแล้วเพราะอะไร เพราะอยู่ภายใต้รับสำคัญตรงนี้ คุณก็จะใช้ได้ เห็นไหม ตอนนี้มันขึ้นมาสีแดงอ่ะ หายหายมามาหายหายไปมา เนี่ยลงมาเดี๋ยวผมจะ buy เนี่ย ตอนนี้อยากให้เจอเคสแบบนี้ผมไม่เห็นกราฟข้างหน้า เคสแบบนี้จะเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริง คือไอ้สีแดงขึ้นมาด้วย แล้วคุณก็เห็นว่ามันลง แต่ตอนนี้เราเล่นรับสำคัญแล้วที่สำคัญเทรนคือเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้น FVG เราก็คงใช้ขา buy อยู่ไหม แต่ออเดอร์ผมแล้วดีดขึ้นทันทีไหม ดีดขึ้นทันทีเพราะอะไร เพราะไอ้ตัวนี้มันช่วย FVG ดึงอยู่ไง ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย แต่มันคือความเข้าใจมากกว่า เราไม่เห็นกราฟข้างหน้าเราอาจจะแพ้ออเดอร์นี้ก็ได้นะ แต่เราไม่เห็นว่าถ้าคุณจะเล่น FVG คุณต้องเล่นต่ำกว่ารับสำคัญ นะครับ มาดูต่อครับ ดันขึ้นไหม โอ้โห กดตัวอย่างแรงครับ เมื่อกดตัวอย่างแรงเนี่ยคำถามคือเรามี FVG ตรงนี้ช่วยเหลือใช่ไหม ใช่ แล้วที่เรามีรับ เราอย่าเพิ่งเชื่อว่าลงจริง ไปต่อ ขึ้นไหม ขึ้นไหม FVG ตรงนี้เห็นไหมสีแดงตรงนี้คำถามคือเฮ้ยต้องกลัวไหมคำตอบคือไม่ต้องกลัวเลย เพราะเราเล่นเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ขึ้นมาเกือบชน TP แต่ไม่ชนครับ จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมมาดูเคสนี้จบก่อนนะ เดี๋ยวเราอธิบายอีกทีหนึ่ง กลับตัวไหม ทำไมกราฟถึงดันขึ้นไป เพราะมีรับสำคัญตรงนี้ ใช่ไหม แต่มันดันไม่ถึงมันชนรับสำคัญใน time frame ที่เล็กกว่า แล้วมันก็ชน TP เห็นไหมครับ ชน TP อาจจะถูกลากการถูกลากเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติในงานนี้ แต่ถูกลากยังไงคุณจะต้องเข้าใจ โอเคไหม ทุกคนเห็นไหมว่า FVG มันจะมีสีแดงสีเขียวสีอะไรมันก็ออกแต่เราไม่เล่นสีแดงเพราะตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมใช่นะครับมาดูไปเรื่อยครับ ขึ้นมา ขึ้นพอเราเล่นเนี่ยตรงนี้มีคนมา buy เนี่ยผิดไหมไม่ผิดนะเพราะมันเป็น FVG แต่มันเป็น FVG ที่ไม่แข็งแรงเล่นก็เจ๊งเห็นเปล่าแล้วที่สำคัญถ้าจะเอากราฟเปล่าผมมาเสริมเนี่ยมันคาบเส้นท่านต่อไปเป็นสีแดงเห็นปะ นะครับอ่ะตอนนี้เราเห็น FVG ใช่ไหม FVG ตัวนี้นะพื้นที่ area มันต่ำกว่ารับสำคัญนั่นหมายความว่าเราใช้ FVG ตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ ลงมาผมจะ buy เนี่ย มันอาจจะลงมาแตะก่อนแล้วมันดันขึ้นไหมก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมหรือมันจะขึ้นไปก่อนแล้วลงมาเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ตรงนี้คือพื้นที่ FVG ใช่ไหมใช่มาดูครับ จนเกิดการร่วงลงมาครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติแต่พอทุบลงมาอย่างนี้หน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราคือตอนนี้รอครับต้องไปเช็ค time frame ใหญ่ครับขออนุญาตเช็ค4ชั่วโมง4ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นครับเพราะฉะนั้นลงไม่จริงนะ1 2 0 5 3 6 2 0 5 3 6 30 จุดเองนะครับเดี๋ยวมันก็ดันขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังเป็นเทรนอะไรมันยังเป็นเทรนขาขึ้นและยังไม่บังคับหน้า sell ไอ้ตรงเนี้ยอย่าไปเล่นเรามาเล่นสีเขียวเมื่อกี้เราอาจจะแพ้ครับเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันก็จะเป็นตอนนี้เรามีโอกาสได้ต้นเทรนนะครับ นะครับลงมาเลย รอ FVG เราสิไม่ถึงนะฮะ นี่เจ้าบังคับหน้าเล่น sell นะครับตรงนี้ ตอนนี้15นาทีบังคับเล่น sell เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถ้าจะเล่นเนี่ยต้องเล่น sell ก่อนแต่ถ้าจะต้องเล่นตาม FVG นู่นนะคุณจะต้องไปเข้าตรงนู้นตรงนี้ไม่ควรเข้าแต่ตอนนี้เทรนระยะยาวมันคือเทรนขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนจะต้องรอกราฟเฉลยให้เป็นเทรนขาขึ้นก่อนเฉลยให้เป็นเทรนขาขึ้นนะ เข้าใจไหมไม่ใช่เฉลยเป็นเทรนขาลงนะ ผมให้มันเป็นเทรนขาขึ้นก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ นะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันลงมาเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับเพราะมันติดรับสำคัญตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เราเล่น buy ไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันบังคับ sell ชั่วคราวนะครับเนี่ยจนเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้เรารอคอยแล้วใช่ไหมเรารอคอยแล้วนะครับพอเรารอคอยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รอครับให้เกิดรับสำคัญก่อน ตอนนี้เราไม่เล่น พี่ทำอะไรพี่ทำไปเลย ปุ๊บเกิดเหตุการณ์นี้ฮะเราได้ FVG นี้ยัง FVG นี้จากที่ไม่แข็งแรงตอนนี้แข็งแรงแล้วอยู่หลังรับ รอครับ รอเลยรอมันทุบลงมา ไม่ทุบก็ไม่เล่นแต่ถ้าทุกคนเล่นตามรับสำคัญที่ผมบอกตรงเนี้ย กราฟเปล่าคุณได้ออเดอร์ไปแล้วแต่เรากำลังพูดถึง FVG เนี่ย FVG ตรงนี้ควรเข้าไหมไม่ควรนะครับ ไม่เล่น ไม่ควรนะครับ เนี่ยทุกคนมาเข้า FVG ตรงนี้มีโอกาสเจ๊งสูงนะไม่ต้องเข้า เรื่อยๆครับ เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าตรงนี้มีโอกาสเจ๊งสูงตอนนี้เข้าได้ยังได้แล้วว่ามีรับตรงนี้มารอครับตรงนี้ ผมอยากให้มันกดตัวลงมานั้นจะกดมาไหมเนี่ย นี่รับตรงนี้ FVG ถูกต้องไหมมี FVG นี่นะครับ หลังรับสำคัญมาแล้วเราได้โอ้โหเห็นไหมมันติดรับสำคัญผมก่อนแล้วมันดันขึ้นใครที่ตามน้ำได้ตามรับสำคัญได้ทุกคนได้กำไรไปแล้วนะครับ FVG นี้อย่าไปเข้าเห็นไหมอย่าไปเข้ามาลบออกละFVG ข้างล่างเท่านั้นนะตอนนี้ FVG นี้ก็อย่าไปเข้านะอย่าไปเข้านะครับถึงแม้จะมีการดันเนี่ย มันเป็นแบบย่อลงมาแล้วถ้าสมมติว่าทุกคนเข้านะแล้วทุกคนไปตามมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีการทุบอย่างรุนแรงลงมา แล้วมันก็จะเอา FVG นั้นออก เนี่ยมันจะเริ่มเอา FVG ออกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับทุกคนเห็นรับสำคัญตรงนี้ไหมใช่ครับ FVG เนี่ยมีความแข็งแรงมากถึงแม้ตอนนี้มันจะถูกลากลงมาทุกคนเข้าซื้อได้ครับ แล้วที่สำคัญคือมี FVG ที่คอยสนับสนุนหลายตัวมาก มา ไปเลย เดี๋ยวก็ดันขึ้นนะครับทุบลงมาเลยครับเดี๋ยวก็มีการงัด ดูนะจะงัดตอนไหนนะครับจะงัดหรือเปล่านะครับ มันแค่ย่อลงมาพักตัวครับเห็นไหมดันขึ้นต่อไหม ต่อไหม FVG เกิดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็ชน TP ไหม ชน TP เห็นความแข็งแกร่งและแข็งแรง ไหมในระหว่างที่ ยังไม่ใช้กราฟเปล่าเข้ามายังไม่ใช้ความเข้าใจของ Market Structure เข้ามายังไม่เข้าใจของอยู่หลังรับสำคัญยังไม่เข้าใจของไอตัวที่ใช้คำว่า ความสัมพันธ์ของ time frame เข้ามา ความแข็งแรงก็จะอ่อนแอแต่ถ้าคุณเอากราฟเปล่าเข้าไปใส่ที่ผมสอน มีความแข็งแรงสูงมาก นะครับอ่ะอีกออเดอร์แล้วกันอ่ะจะได้จบสวยๆตรงเนี้ยควรเข้าไหมไม่ควรนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ควรจนเกิดเหตุการณ์ไอ้แท่งเนี้ยปิดตรงเนี้ยควรเข้าแล้ว กลายเป็น FVG ที่แข็งแรง นะครับไม่สำคัญนะว่ามันจะเป็นพื้นที่ไอเนี้ยเห็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆไหมไม่สำคัญว่าจะเล็กจะใหญ่แต่อยู่สำคัญว่าอยู่ใต้รับสำคัญหรือเปล่า โอ้ออเดอร์นี้นะครับ อันตรายอันตรายนะครับเพราะเจ้าบังคับหน้าเล่น sell ชั่วคราวนะครับ แต่ก็ยังจะก้าวเข้าสู่เทรนหลักได้นะครับมาดูเนี่ยและเนี่ยรับสำคัญตรงเนี้ยเห็นไหม มาดูอีก2ออเดอร์นะ ยังกล้าเข้าอีกใช่ไหมมาดูซิ จะรอดหรือจะร่วงเพราะอยู่ต่ำกว่าอะไรครับเพราะอยู่ต่ำกว่ารับสำคัญ FVG จึงจะมีความแข็งแรงทุบลงมาเลยเดี๋ยวก็ดันขึ้น นะครับ ดันขึ้นไหม ดันขึ้นไหม ดูครับลงมาครับติดรับสำคัญตรงนี้ดันขึ้นหรือเปล่าเห็นไหมติดรับสำคัญตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ชน TP นะฮะมหัศจรรย์ไหมฮะ มหัศจรรย์ เราเอาสิ่งที่ผมสอนกราฟเปล่าเนี่ยไปเชื่อมกับ indicator ไม่ได้หมายความว่าผมจะให้ทุกคนหรือสนับสนุนให้ทุกคนใช้ indicator ผมให้ทุกคนฝึกแบบนี้แล้วใส่กราฟเปล่าผมเข้าไปสุดท้ายแล้วคุณจะไม่ต้องใช้ indicator อีกต่อไปครับ ผมกำลังจะทำให้คุณเป็นชายกราฟเปล่านั่นเองนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับก็ขออวยพรทุกคนนะครับเอาไปใช้อย่างมีสติ ดูอย่างเดียวอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ไปฝึกฝนก่อนไปทดลองก่อนนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าคุณฟังคุณดูอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่แค่ Wall Street แต่คุณ คือเก็บเป็นความรู้แต่ไม่ทดลองอ่ะเขาเรียกว่างมงาย นะครับแต่ถ้างมงายของบอดี้สแลมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนั้นเพลงนะครับไม่เกี่ยวตึงโป๊ะนะครับมุกอีกแล้วนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตพูดถึงคลาสนี้หน่อยคลาสนี้ไม่ค่อยพูดถึงในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ช่วงเนี้ย ใช้คำว่าเป็นคลาสที่ยอดฮิตละกันเนาะก็เลยแบบไม่ได้พูดถึงมันนานแล้วก็ขอพูดกลับมาพูดมันหน่อยนะครับสำหรับ one shot นะครับเป็นคลาส scalping นะครับเน้นเป็นแนวรับแนวต้านปัจจุบันที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับสามารถเล่น time frame ใหญ่นะครับRR เนี่ยเน้น1ต่อ1ที่มีคุณภาพสูง win rate สูงแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เป็นสาย scalping ที่อยากจะเรียนก็สามารถสแกน QR code ได้เหมือนเดิม เรียนกราฟฟรีๆเรียนของฟรีๆคลิปฟรีๆอ่ะยังไม่ได้เงินเนี่ยอย่าเพิ่งมาลงเรียนคลาสเพราะในคลาสก็จะมีความลึกลงไปอีกถูกต้องไหมคุณจะต้องดูหลายๆรอบนะครับโอเคขายของแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ